อืม กินสิ
ไม่เป็นไรดีกว่าผมไม่กินกับเพื่อนๆ เดี๋ยว
ปั้นสิบกับเกลือออกไปกินข้าวแล้ว สงสัยหาคนไม่เจออ่ะเลยออกไปกันก่อน หอมไหม แบ่งบ้างดิ
เอาของ
คุณนี่เหมือนเด็กเลยนะ เมื่อกี้ยังงอนอยู่เลยพอได้ของกินก็อารมณ์ดีขึ้นมาเชียว
ก็ใครล่ะที่ทำให้ผมงอน
ก็รู้ว่างอน เลยมาง้อนี่ไง เมื่อกี้ยังนอยอยู่เลย ไอ้เกลือกับไอ้ปั้นสิบก็เหมือนกัน ผมยังไม่ได้ตกปากรับคำอะไรข้าวสวยเลยนะว่าจะทำร้านใหม่
วันนี้ไม่แต่วันหน้าก็ไม่แน่ปะ ผมจะเชื่อใจเชฟได้ไง ตอนแรกบอกเลิกกันแล้วเลิกกันแล้ว พอเขากลับมาก็ มาลิกจะลิใหญ่
นี่
เป็นเชฟ
ผมละลิกละลีอะไรไม่ทราบ
ปล่อย
นี่แสดงว่างอนจริงนะเนี่ย ไหนตอนแรกบอกไม่คิดอะไรไง
ก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็รอเชฟอธิบายนั่นแหละ ผมไม่ได้อยากงี่เง่าซะหน่อย ปล่อยได้ยัง
เชื่อใจผมได้นะ
เชฟ
นี่แหละเก่งความรัก เรียกว่าตกหลุมรัก
Falling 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 love เพิ่งเคยเจอคนที่เข้ากันได้ ไม่ทันไรก็คิดถึงเกือบตายหลงเธอซะแล้ว ห้ามใจไม่ไหวให้ไม่คิดกับเธอ ห้ามไม่ทันแล้วห้ามไม่ให้รักเธอ ไม่น่าไปรักเลย